ก็สวัสดีนะครับ ก็มาพบกันนะครับ อีก คลิปหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ balance แบตเตอรี่นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 3.2 โวลต์นะครับ ก็ balance เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมก็นี่นะครับ ก็จะมี บอร์ด balance นะครับเฮ้ย balance บอร์ด BMS นะครับ นี่นะครับ ก็ การต่อนะครับก็ พยายามนะครับดูสายนะครับ นี่นะครับ สายที่ให้มานะครับ ขั้ว B บวกนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ดูดีๆนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นสีดำ ขั้วลบนะครับนี่ จะเป็น สีส้มนะครับ ก็พยายามดูดีๆนะครับ ก็อย่าไปเชื่อกับสีมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบวันนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ ก็อุปกรณ์จะมีแบบนี้นะครับ ลิเธียม 4 ก้อนนะครับ บอร์ด BMS สายเชื่อมนะครับ ก็จะมีสายเชื่อมขั้วนะครับ ระหว่างขั้วนะครับ 3 ตัว ครับนี่ก็เป็นสายไฟธรรมดานะครับ ก็สายตะกั่ว นะครับ ก็เดี๋ยว มาประกอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ บัดกรีนะครับ เชื่อมนะครับ เชื่อมแบต กันก่อนนะครับ ทีละลูกนะครับผม นี่ก็จะมีตะกั่วอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ ต้องใช้ไฟร้อนนิดหนึ่งนะครับ ให้ตะกั่วละลายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ เป็นขั้วลบ ที่เสร็จแล้วก็จับนะครับว่าติดแข็งแรงหรือเปล่า ต่อไปนะครับ จากขั้วลบก็มาขั้วบวกกันต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ1ชุด ตอนนี้ก็จะเป็น6โวลต์นะครับตัดแต่งนะครับนิดนึงนะครับ ให้สายยาวเกินไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วประกอบ ก็ไล่ครับเป็นการอนุกรมกันนะครับ อนุกรม ก็วิธีการประกอบง่ายๆนะครับทำด้วยตัวเองได้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็ ควรมีนะครับ balance นะครับ Active Balance ครับช่วยนะครับสามารถยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับได้นานขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้จะไม่มี balance นะครับ Active Balance นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับกี้เข้าไป เรียบร้อยครับ ตัดแต่ง หนึ่ง เสร็จแล้ว ต่อไป ก็พยายามให้ หัวแรงนะครับร้อนนิดหนึ่งนะครับ ในการบัดกรีนะครับ ก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับ ตัดครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ ครับเป็นการอนุกรมนะครับ ทางนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับการอนุกรมก็คือการต่อเรียงกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับขั้วบวกนะครับมาที่ขั้ว ลบนะครับขั้วลบมาที่ขั้วบวกครับก็ต่อกันอย่างนี้เป็น สี่ชุดนะครับนี่ก็จะได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาวัด กันดูนะครับว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ ก็แบตที่ผมชาร์จเต็มนะครับ จะได้อยู่ 3.5 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองมาดูว่า จะได้กี่โวลต์นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวก วัดกันดูครับ เจอ แก้มผิด ได้ 13.06 โวลต์นะครับนี่ แปลว่า ต่อใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัดกันดูนะครับทีละเซลล์นะครับ จะได้กี่โวลต์ เซลล์นี้ 3.3 นะครับ อันนี้ 3.98 นะครับใกล้เคียงกันครับ พยายามให้ไฟแต่ละลูกนะครับใกล้เคียงกันนะครับ 3.29 ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่เราก็ประกอบ ไฟออกมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมา ต่อนะครับสาย BMS นะครับ ก็ที่เราจากต้นคลิปนะครับเส้นสีส้มนะครับจะเป็น ขั้วลบนะครับ เส้นสีดำนะครับจะเป็นขั้วบวกนะครับก็จะไล่จากขั้วลบมาที่ขั้วบวกนะครับก็ไล่1 2 3กันมานะครับก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ตอนแรกนะครับใส่ขั้วลบก่อนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ลบ สีส้มนะจะเป็นขั้วลบนะครับก็ไล่กันต่อไปครับนี่ขั้วลบนะครับ นี่ขั้วลบนะครับก็ไล่กันมาครับไล่จะต่อไป จะไว้ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ครับแต่ตรงนี้ผมจะเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ ที่ลงไป ร้อยเส้นต่อไปเป็นเส้นสีขาว นะครับ มาใส่ฝั่งหนึ่งนะครับ สีขาวเสร็จแล้วสีแดงนะครับ มาทางนี้อาจจะดูงงนิดนึงครับก็ไม่ยากครับนี่ครับ สีแดง เรียบร้อย ต่อไปเส้นสุดท้ายนะครับจะเป็นสีดำนะครับนี่สีดำ ครับที่เข้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็นี่นะครับ จะไล่นะครับจากขั้วลบนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็มา เซลล์ที่2นะครับฝั่งทางนี้นะครับ เซลล์ที่3ที่4นะครับ นี่ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวมาต่อนะครับ ก็ ถ้าท่านใดไม่อยากใช้สายแบบนี้นะครับก็สามารถบัดกรี กับตัวบอร์ด BMS ตรงนี้เลยก็ได้นะครับนี่นะครับจะมีให้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับจะมีให้นะครับ ส่วนนี่ตัวนี้นะครับที่เขียนบอกก็คือ P ลบกับ P บวกนะครับก็คือ แหล่งจ่ายที่เราจะนำไปใช้หรือชาร์จแบตนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเสียบกันดูนะครับ เสียบไป ปั๊บโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดไฟกันดูนะว่าไฟออกหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็ BMS ก็ทำงานแล้วนะครับ ก็วิธีเช็คนะครับก็วัดนะครับ 13.02 นะครับนี่ไฟออกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่คือไฟขาออกนะครับ P ลบ P บวกนะครับนี่ครับ ก็หรือจะวัด ไฟจากทางแบตนะครับก็สามารถวัดได้จุดนี้นะครับ จะมีจุดวัดนะครับ นี่นะครับ นี่คือไฟจากแบตเตอรี่ยังไม่ผ่านBMS นะครับเมื่อไฟผ่าน BMS นะครับ นี่นะครับจะได้เท่ากันนะครับ ก็แปลว่าแบตเตอรี่นี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม ก็นี่นะครับก็ ตอนนี้ผมจะ จัดให้อยู่แนวนอนแบบนี้นะครับ ก็พยายามเรียงสายไฟนะครับให้สวยงามนะครับ ก็ผมจะมีนะครับนี่ท่อหดนะครับ มีท่อหด ตอนแรกนะครับก็ จัดนะครับ แบบนี้ ก็มาตัดท่อหดกันก่อนนะครับ นี่ใช้เป็นขนาด 20 นะครับ น่าจะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่โอเค ตัด นี่นะครับก็ได้เท่ากับแบตเตอรี่นะครับ ก็ใส่เรียงกันไป ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ต่อสายนะครับเพื่อมาใช้งานนะครับผม นี่ครับสายนะครับ จะใช้สีฟ้านะครับ เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับจะเป็นขั้วบวก เดี๋ยวจัง ปึ๊บ สีเข้าไป BMS นะครับก็จะเป็นการ จ่ายไฟนะครับ ของแต่ละเซลล์นะเพื่อให้มันเสมอกันนะครับ นี่ครับก็ กด C ครับใส่ตรง P บวกกับ P ลบนะครับ ใส่ขั้วลบก่อนนะครับ เป็นขั้วบวก โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถ หุ้มนะครับ ท่อหดได้เลยนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ได้หุ้มเสร็จแล้วนะครับ ก็ วิธีหุ้มผมก็จะใช้นี่นะครับใช้เทียนนะครับช่วยนะครับในการหุ้มนะครับ การหุ้มนะก็ ค่อยๆทำนะครับผมให้มัน ดูเรียบนะครับสวยงามนะครับผมก็ นี่ครับค่อยๆทำไปนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็จะใช้เทียนนะครับในการช่วยนะครับ ก็จะทำให้ ตัวท่อหนนะครับ เรียบขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่คนทำด้วยนะว่า จะทำลักษณะแบบไหนนะครับก็นี่จะเป็นการทำให้ชมกันคร่าวๆก่อนนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ